สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัด ระยองฮิ เราจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันเกาะสวัสดิ์หาดสวัสดิ์ของเรา
ใช่
เก้งกวางไข่ ไปแล้วนะตอนนี้ ซึ่งทริปนี้เรายินดีมากที่สุดเลยเพราะว่าเราจะได้กลับไปเยี่ยม ซิลเวอร์แซนด์อีกหนึ่งครั้งหลังจากที่
ถูกต้อง
ไปมาเมื่อ 12 ปีที่แล้ว
คือต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ไปเสม็ดมานานนะคือเราไป หลายครั้ง
แต่เราไม่เคยไปซิลเวอร์แซนด์
ใช่แต่เราไม่ไปซิลเวอร์แซนกัน
เราอยากไปซิลเวอร์แซนด์มาก ซึ่งเราพาผู้ชายคนหนึ่งไปให้เกย์หลอกฟันที่นั่นนะคะ
หลุมถึงเดี๋ยวเรามาดูกันคืนนี้แหละ ว่าใครจะได้ใคร
ส่วนตอนนี้เราก็เดินทางถึง อำเภอเนินโมก นะฮะ
เนินโมก
เนินโมกอย่าออกเสียงผิดหรืออย่าออกเสียงเป็นฝรั่ง มันจะไม่เพราะ แล้วก็วันนี้เราโดยสารในรถยนต์ Honda
เป็น Honda Civic
Civic รุ่น FT 120A
ใช่เหรอวะ
หมายเลขถัง อะไรไม่เลอะ
ไอเลขตัวถังวะเนี่ยให้สังเกตถึงความหรูหราภายในนะรถหรือไฟเทคเยอะนี่ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะถ้าตอนกลางคืนนี่ยิ่งกว่านี้ อ่ะคุณนายหันมาหน่อยสิ
ไม่
คุณนาย
หน้าไม่ work
หน้าเน่าไม่กล้าออกสื่อ
มีผู้หญิงหน้าเน่านั่งอยู่ด้านหน้า
มันก็ไม่เน่านะก็ยังสวยอยู่
มันเน่าแล้วกูล่ะ
มึงไม่เน่ามึงบี <laughs> มึงบีบีแล้วไง
กูเฟะแล้วใช่ไหม
<laughs>
กูเฟะแล้วเหรอ
มึงบีบีแล้ว
เลยเน่าเหรอ
มึงบีบีแล้วไง
เตรียมเผา
เตรียมเผา
นี่มึงหน้าเด้งมึงทาบีบีมา
และเดิมเช่นเคยทุกทริปเราต้องสนับสนุนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในทริปนี้โดยนี่นะคะ บิ๊กกัป
บิ๊กกับ และ
ครีมกันแดดบานาน่า SPF 110
ถูกต้อง พยายามไม่ให้แดดทะลุทะลวงเข้าไป
ขอบคุณเล
หมดไปแล้ว
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เป็นต่อ
เป็นต่อ
โอ้ยทุเรศอ่านไม่ออกเลยนะแก
มึงก็บอกว่าขอบคุณเซเว่นอีเลฟเว่นก็พอเพราะว่าเซเว่นนี่แบบมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะ
ก็ไม่ต้องยกมา
และขอบคุณที่สำคัญที่สุดเลยคือ เป๊ปซี่
เต็ม